คลิปหรือว่าอะไรที่คุณลงมาทั้งหมดน่ะ มันจะถูกเปิดทั้งหมดเลย
อืม
ให้คลิปเก่าๆที่เราเคยลงไว้นะคะ ก็คือเด้งขึ้นมาติดอันดับหมดเลย การที่เขาปรับตัวทัน ปรับตัวเร็วแล้วเขาไม่รอนะคะ แล้วก็ทำเลย ทำทั้งที่ไม่พร้อมทำทั้งก็คือโซเชียลไหนที่เหมาะกับธุรกิจเค้ก
ทำทั้งๆที่กลัวนี่แหละ
ก่อนที่จะไปเพื่อนๆลองพิมพ์มาก่อนดีกว่านะว่า
ว่ารู้จักสื่อโซเชียลไหนบ้างนะคะ ลองพิมพ์กันมา
เราก็ใช้อะไรกันอยู่
เราใช้อะไรกันอยู่นะ เราใช้อะไรกันบ้างที่แบบเราใช้ในการ
รู้จักอะไรกันบ้าง อือหือ
ทำธุรกิจของเรา เรารู้จักอะไรแล้วเราใช้อะไรในการทำอยู่บ้างนะ
ค่ะมันมี Facebook นี่แหละที่ทุกคนใช้ แล้วก็ใช้ในเรื่องของส่วนตัวด้วย ส่วนใหญ่ Facebook อ่ะมันโอเค เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ คนใช้เยอะ โอเค ตรงที่คนใช้เยอะ แล้วคนรู้จักเยอะตรงที่มันสามารถเป็นส่วนตัวด้วย
ใช่
นะ แล้วก็หลายคน adapt มาใช้กับธุรกิจด้วยเหมือนกันอะไรอย่างงี้นะ
ใช่
ทีเนี้ยก็คือคนก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในนี้เยอะ
ถูกต้อง
แล้วทีเนี้ยพอ คนมันอยู่เยอะนี่แหละ มันก็เลยเป็นเหตุให้เวลาที่เราทำธุรกิจอ่ะ
อืม
คือยิง ad หรืออะไรอย่างเงี้ยค่า
อืม
ad มันแพงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันก็มีตัวอื่นที่เข้ามาเหมือนกัน
อืม
แล้วบางตัวเพิ่งเข้ามา มันก็จะถูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกลง
ถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจก็อาจจะต้องดูเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไปลงตรงนี้ด้วย ถูกไหม 2 Facebook แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาลง
อืม
รวมๆก่อนแล้วกันนะ 2 นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของ
ขออนุญาต
IG
กินไปด้วยนะ เราหิวมาก
เดี๋ยวเราสลับกันนะคะ เพราะว่า
<chuckles>
เราแบบว่ารีบออกมาเราก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะ แล้วเราสลับกันนะ เอาเรียวๆแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ
อืม
มันก็โลกมันเป็นแบบนี้แหละนะ แล้วก็ IG นี่คือใครมี IG บ้างไหมคะ IG ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มันลงโปรไฟล์ได้หรือว่าลงขายสินค้าได้
หลายคนคิดว่า IG ไว้สำหรับขายเสื้อผ้า จริงๆไม่ใช่นะ
IG คือเขาจะเน้นแบบพวกภาพสวยๆเนาะ
อืม อืม
แล้วก็เหมาะกับสินค้าแพง
ใช่
นะ แล้วก็มีในเรื่องของ
อืม
YouTube ก็มี YouTube ก็เน้นแบบว่าแนว คลิปอะเนาะ คลิปยาวๆ
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วอะ
คลิปอธิบาย คลิปพูดถึงความแบบความเชื่อใจเลยนะ พูดถึงใน YouTube อะ เดี๋ยวพามาลงลึก เดี๋ยวพามาลงลึกกันอีกที
โดยเฉพาะ LINE ไม่ใช้เลยเมื่อเข้าสั่งของร้านครูต้องถ่ายรูปสลิปส่ง เพราะใช้อีกเครื่องค่ะ ลองดูนะ ลองดูแล้วชีวิตจะแบบดีดีนะ ทุกวันนี้โคตรดีคือ
ประหยัดเวลา
นี่ค่ะถ่ายรูปสวย ใช่ทุกวันนี้คือชีวิตดีมาก คือมันมีทุกอย่างมันอำนวยความสะดวกได้หมดเลย
อืม
LINE อย่างวันก่อนเราไปอยู่คอนโด เราใช้ LINE ที่เป็นแบบ LINE สั่งผลไม้เลยจ้ะ
อืม
ตอนแรกแบบเฮ้ยจะไปอยู่ตรงนั้นเราก็แบบทุกทีแบบ ผลไม้คือแบบว่าแม่เนาะปอกอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้นะสั่งได้เลยแบบปอกแล้วด้วย
อืม ปอกสำเร็จ
นะจะเอาเนื้อหมูเนื้อไก่แบบจะเอาเห็ดอะไรอย่างเงี้ย
มีหมด ถ้าอยากจะทำเองก็มี
LINE อ่ะไปซื้อให้เลยนะ ไปซื้อแล้วก็สั่งเป็นร้านแล้วเขาก็มาส่งค่าทุกส่งถูกด้วยไม่ต้องไปเดินตลาด
อย่างเดียวที่เราต้องมีคือ
มีเงิน
มีเงินค่ะทุกคน
ซึ่งแบบว่าอยากได้ข้าวสารอยากได้น้ำเนี่ยเขาส่งมาให้หมดเลยจ้ะมีเงินอย่างเดียว
ใช้ไลน์ลูกเรียนหนังสือเห็นไหมลูกก็ยังต้องใช้เลยอะทุกคนคิดดูว่าเด็กๆยังต้องใช้โซเชียลแล้วเราล่ะเราอะยากนิดนึงคือเราอยู่ในช่วงปรับตัวจากยุค
อืม
transition นะมาเป็นยุคแบบดิจิตอลแบบนี้
ใช้แต่เว็บแซป น้องอิมนูอยู่ประเทศอะไร
WhatsApp หรือเปล่าคะ
อ๋อ
น้องอิมโนอยู่ประเทศอะไรนะ ประเทศอะไรนะน้องอิมโนพิมพ์เข้ามาใหม่
อยู่อะไรนะเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้เหมือนประเทศไทย
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
ที่ไม่ใช่ลาวใช่ไหมน้องอิมโนไม่ใช่ลาวอ่ะเป็นเขมรหรือลาวสักอย่างอยู่ไทยเหรอน้องอิมโนอยู่ไทยเหรอแต่ว่าแค่เป็นคนอิสลามอย่างนี้เหรอ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
เดี๋ยวถามน้องจะได้แนะนำถูกนะแล้วก็
เขาต่อเคยถามพี่น้อยทำไมแม่ไม่เล่นไอจีเห็นไหมพี่น้อย
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเอ้ยถ้าเราเล่นหลายอย่างแล้วเราต้องแบ่งเวลาอะไรแบบไหนนะ
โอเคสามีมาเลเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ไทยแล้วก็จับกลุ่มคนไทยแนะนำนะแนะนำเลยแล้วก็ไปศึกษานิดนึงนะคะแล้วก็พอไปศึกษานิดนึงอ่ะคือชีวิตมันจะดีขึ้นมากเลยแล้วเราก็เหมือนแบบเพิ่มช่องทางเนาะทุกเมื่อก่อนนี้เราอ่ะก็วิ่งหาทำเลหาร้านหารวงนะเราก็แบบลงทุนเยอะเหมือนกันคือไม่ใช่ว่าแค่หาทำเลนะหนึ่งคือหาทำเลที่ดีเพื่อที่จะให้คนเข้าถึงง่ายสองนะคะก็ยังต้องมีเงินลงทุนแต่งร้านอีกนะแต่งร้านมาแล้วจะต้องมีอะไรวางขายหน้าร้านอีกนะเราก็ต้องไปลงทุนในจุดที่เป็นร้านเป็นกาแฟไหมไข่นมไข่มุกไหมหรือว่าเป็นเค้กหรือว่าเป็นอะไรที่เราต้อง
อืม ต้องมี อืม อืม แล้วรู้ไหมว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมาทั้งหมดยังไม่รู้เลยว่าจะขายได้ไหม
มาหน้าร้าน ใช่แล้วยังไม่พอต้องจ้างพนักงานมาถ้าอยู่บนห้างนะคะคุณไม่สามารถปิดร้านได้เลยอะคือต้องมีแบบต้องมีตลอดเวลาโอ๊ยน่ารักจังไก่ไก่เขาก็สวยสวยสวยคือเราชอบมากเลยอะเออไก่ก็สวยงามไก่แบบ
อืม
แล้วก็พอไปแต่งเขาเรียกพอไปแต่งร้านหรือว่าอยู่ในห้างเราเคยนะมีประสบการณ์บนห้างขายเค้กบนห้างจ้ะปิดไม่ได้เลยเด้อปิดไม่ได้เลยปิดโดนปรับมีไหมอะคือเราอะไม่ได้รายได้แล้วนะเราต้องเสียเงินค่าปรับเพิ่มเติมจากค่าเช่า
แต่เดี๋ยว นี้เป็นยังไงห้างนี้ แทบแบบแทบเงียบเลยนะห้างไม่ค่อยมีคนไปเช่านะเดี๋ยวนี้
อืม
นอกจากจะเป็นห้างใหญ่ๆที่เป็นแหล่งรวมผู้คนจริงแล้วแบบบรรยากาศในห้างเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนแล้วนะคือไม่ใช่แบบ
อืม
คือมีธรรมชาติเข้าไปเสริม เพิ่มมากขึ้นจะไม่ใช่ห้างที่แบบเป็นตึกอย่างเดียวแล้วอ่ะจะเป็นพื้นที่ให้เด็กวิ่งเล่นได้ให้ทำกิจกรรมสร้างประสบการณ์ในห้างได้แบบนั้นนะอ่ะ
นะโอเคแล้ว
อันต่อไป
ถัดไปนะคือเมื่อกี้เราพูดถึงยูทูบนี่คือเขาจะได้รายได้จากยอดวิว
อืมใช่
นะซึ่งแบบว่าเราก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นแบบมาเล่าเรื่องให้แบบว่า ให้คนดูนานๆมันจะเกิดจากยอดวิวจากยอดSubscribe
อืม
ใช่ไหมเออ
ใช่น้องอิมนูบอกว่าหัดทำเค้กมาแล้ว2 ปี2 ปีนี้เองค่ะชอบดูไลฟ์ครูมากมีกำลังใจหัดทำเค้กตอนนี้ถ้าเรามี product แล้วอะเราเป็น product ที่ดีน้องอิมนูต้องเริ่มเป็นเรื่องการตลาดเนาะแล้วก็เนี่ยแหละสื่อโซเชียลที่เรามาพูดถึงวันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเอาไปทำการตลาดได้
อือฮึซึ่งจริงๆแล้วอะความรู้ดีๆมันมีฟรีหมดเลยนะ
นะ ใช่
คือตามสื่อพวกนี้แหละถ้าเราใช้เป็นน่ะคือเราจะสามารถเข้าถึงพวกความรู้พวกนี้ได้แบบฟรีๆเลยอย่างเช่นหน้าเพจเราก็มาให้ความรู้ฟรีเหมือนกันนะคือใครที่ไม่ได้แบบว่าอยากจะเจาะลึกก็ไม่ต้องไปลงคอร์สใช้แบบอย่างนี้เลยคือความรู้พวกเนี้ยเอาไปใช้ได้เลยนะคะความรู้ที่เรานำมาแชร์ตรงนี้นะส่วนคอร์สมันจะเป็นอะไรที่มัน
อืม อืมอืม ใช่ ลึกลงไปอีก
ลึกลงไปอีก
ลึกแล้วแบบอ่ะคือ อยู่กับธุรกิจเราเลยเนาะ
อืม
ส่วนหน้าเพจเราก็จับแล้วเราไปลองใช้กับ
ได้ใช่
business ได้เลย
ก็คือเอาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วนะคะเนาะแล้วก็
นะ ถัดไป
ถัดไปก็เป็น TikTok อย่างที่เขียนเข้ามานะคะ
TikTok
TikTok เป็นอะไรที่มันมาทีหลังไง
มันกำลังใหม่
มันมาใหม่แล้วมันก็มาทีหลังแล้วกลายเป็นว่าตัวแอปมันน่ะคือเหมือนเป็น friendly app อะคือหมายถึงว่ามันเข้าถึงง่ายมันดูแบบมันง่ายต่อการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้
อืม
<tsk> แล้วพอมันสั้นๆ
อืม
พอมันสั้นๆคนสมัยเนี้ยคือแบบชอบดูอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกอย่างนี้ว่า TikTok อะมาที่หลังสุดถูกไหมพอมาที่หลังสุดเขาก็จะศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคก่อนอะว่าคนสมัยเนี้ยชอบอะไรแบบไหน
อืม
สมมติเราอะชอบอะไรสั้นๆ ถูกปะปัด3วินาทีถ้าเกิดว่าพลาดหัวไม่โดนเนี่ยก็ไปแล้วถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
TikTok เขาก็เลยเหมือนทำขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์ทุกอย่าง การตัดต่อคลิปที่ง่ายขึ้น การดูอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเขาจำกัด1นาทีต่อคลิปถูกไหม อันนี้คือแบบว่าเขาก็พัฒนามาจากการที่เขาศึกษาเรานี่แหละ แล้วก็ออกมาเป็นแอป มันถึงตอบโจทย์ได้มากขึ้นนะ TikTok ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ
อือฮึ
คือรุ่นหลังสุดนะ ส่วนถ้ารุ่นแรกสุดเลยคืออีกแพลตฟอร์มเนี่ยคืออะไรก็คือเว็บไซต์ เว็บไซต์เนี่ยอารมณ์ประมาณว่ากูอยู่มานานแล้ว กูอยู่แบบถาวรเป็นบ้านของเรา เป็นแบบ เว็บไซต์ที่ว่าเนี่ยปูรวมไปถึง Google นะ เว็บไซต์กับ Google เนี่ยปูเรียกว่าเป็นอะไรอันเดียวกัน คนเข้ามา Google Search แล้วจะไปเจอเว็บไซต์แบบนี้นะ พี่
ขอแวะอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง
บัวบอกว่าเดี๋ยวนี้มี shopping mall มีมากขึ้นใช่ shopping mall เราก็ไปได้พวก Marketplace แบบเนี้ยเราก็ยังไปได้นะ ตรง Marketplace ปูขอรวมไว้ใน Facebook นะ Marketplace ขอรวมไว้ใน Facebook นะ แล้วก็ พี่น้อยบอกว่า พี่น้อยติดการตลาดทำไม่ค่อยเป็นค่ะ ขอคำแนะนำของพี่น้อยเนี่ยจะบอกว่าของพี่น้อยเนี่ยการตลาดของพี่น้อยอ่ะจะเหมือนของปูสมัยแรก ๆ เลย คือเป็นการตลาดบอกปากต่อปาก
อืม
ซึ่งถามว่าบอกปากต่อปาก มันเป็นการตลาดที่ดีที่สุดนะ เป็นการตลาดที่ดีที่สุด แต่มันจะช้าหน่อย เป็นการตลาด เป็นเขาเรียกว่าอะไร การตลาดเชิงลับ แต่ลูกค้าสมมติ 100%เข้ามาเนี่ย แล้วถ้าเกิด จากการบอกปากต่อปากเนี่ย จะเรียกได้เลยว่า 100%เราจะสามารถรับได้ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่ามันเป็นการตลาดที่ดีที่สุด 1 คือไม่เสียเงิน
อืม
2 คือ 100%เราจะสามารถรับได้ เพราะถูกบอกปากต่อปากมาเชื่อใจในสินค้าเราแล้วแบบนี้นะพี่น้อย แต่มันยังมีอีกหลายช่องทางที่ปัจจุบันนี้มีขึ้นมาเพื่อทำเป็นการตลาดเชิงรุกนะ อันนี้เรามีฐานอยู่แล้วพี่น้อย อันนี้คือเยี่ยม อันนี้คือดีนะ น้องอิมนูบอกว่าได้ความรู้จากเฟซครูเยอะเลย สะสมไว้หมดโควิดไปจะพัฒนาที่มาเลย อันนี้เยี่ยมเลยนะ
อืม
เพราะว่า เหมือนเราต่อศักยภาพไปเราไปได้เนาะ
อือฮึ อือฮึ
ต่อไปได้เรื่อยๆ
อันเนี้ยคือถือว่าดีแล้วแต่ว่าถ้าดีกว่านั้นก็คือลงมือทำได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้โควิดหมดนะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะ
ใช่เพราะมันอาจจะไม่หมดก็ได้นะทุกคน
หมดเมื่อไหร่หรือว่าคือเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันไปเลยนะคะอยู่แล้วก็รวยไปกับมันเลยนะคือหลายคนนะคะพลิกชีวิตได้ด้วยวิกฤตครั้งนี้นะคือ
รวยเพราะโควิดนะ
ใช่รวยเพราะโควิดเลยถ้าเกิดว่าเรามองให้ดีนะคะมองให้ออกคือแบบเหมือนกับว่าคือเราไม่ต้องรอเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันไปเลยคนที่อยู่รอดคนที่ เขาเรียกว่าอะไรคนที่พลิกชีวิตได้เพราะวิกฤตน่ะคือการที่เขาปรับตัวทันปรับตัวเร็วแล้วเขาไม่รอนะคะแล้วก็ทำเลยทำทั้งที่ไม่พร้อมทำ
ทำทั้งที่กลัวนี่แหละ
ทั้งที่กลัวนี่แหละนี่คือ mindset ของคนที่แบบประสบความสำเร็จไปเลยนะคะลองปรับเอามาใช้ดูเนาะแล้วก็จะเหมือนกับเราที่เราก็โควิดนี้คือ เรียกว่าต้องขอบคุณเลยนะคือเหมือนกับว่าเราได้มาปรับตัวแล้วก็ออกมาในโลกของออนไลน์มากขึ้นด้วยนะแล้วก็พอเวลาที่เราลงมือทำอ่ะเราทำไปสักพักหนึ่งอ่ะมันเกิดโมเมนตัมในการลงมือทำแล้วมันจะมีวิธีการใหม่ๆถ้าเราติดตรงไหนเราก็จะหาสิ่งที่มาแก้ถ้าเรา
ใช่ อืม โมเมนตัมคืออะไรอารมณ์เหมือน
แรงเหวี่ยงไงแรงเหวี่ยงคือเหมือนเราทำไปเยอะๆมันก็จะถูกเหวี่ยงไปสู่จุดที่ พอ
ไปต่อไปเรื่อยๆหมุนตบหมุนตบไปโดนลูกถัดไปโดนลูกถัดไปไปเรื่อยๆ
มันก็จะมีวิธีการที่มันใช่หรือถ้ามันไม่ใช่เราก็จะรู้ว่าสิ่งที่มันไม่ใช่อ่ะเป็นร้อยครั้งหมื่นครั้งที่เราลงมือทำนั่นเองนะคะอันนี้เนาะ
ใช่ อันนั้นคือเวที่แบบเอ้ยเราไม่ประสบความสำเร็จใน100 ครั้งแต่ไม่เป็นไรเนี่ยมันยังมีเวอีกต่อ
นะ
คุณแหม่มเค้กเบเกอรี่เฮาส์ บอกว่าออกจากงานมาทำเค้กเต็มตัว1 ปีเต็มแล้วค่ะชอบดูคลิปครูรู้สึกได้พลังให้ตัวเองสร้างแรงบันดาลใจอยากไปเรียนต่อยอดกับครูด้วยค่ะโอ้โห
จับไว้ก่อนเดี๋ยวรอย
ดีใจ ดีใจ ดีใจมากเลยดีใจมากเลย
<laughs> จับไว้ก่อน
เนาะ
<laughs>
คืออยากเอาตรงนี้มาแชร์เพราะรู้เลยว่าคนที่ทำแรกๆอ่ะมันมีสิทธิ์ท้อง่ายมากท้อง่ายมากเพราะเราเคยเป็นมาก่อนเนาะตอนที่เราทำแรกๆ
ใช่ใช่ เราเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนนะคะเรียกได้ว่าทุกจุดในร้านเค้กอะคือเราเคยลงไปทุกตำแหน่งแล้วถูกไหม
<laughs>
คือเราลงไปตั้งแต่คือคนที่แบบไปซื้อของเองคือเรามาจากศูนย์อะเรามาจากติดลบอะไรอย่างเงี้ยจากธุรกิจนี้นะคะแล้วมันก็ต่อยอดมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการรับออเดอร์การซื้อของการสั่งของการทำการตลาดการขายการออกไปจัดเค้กเองหรือว่าการไปส่งเค้กเองทุกตำแหน่งเอาอย่างนี้ดีกว่าในร้านเค้กคือเราอะค่อนข้างเราผ่านมาแล้วทุกจุดนะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่จุดไหนอ่ะคือเราเข้าใจและเราก็เลย
อืม อืม อ่า
ออกมาเป็นกำลังใจให้นะคะออกมาเป็นผลลัพธ์ให้ดูนะว่าถ้าเราตั้งใจนะคือมันสำเร็จแน่นอนนะแต่ทีนี้ว่าเราใช้เวลาเหมือนกันนะคะเพราะว่าเรามันไม่มี
<laughs> ใช่
mentor มันไม่มีคนที่มาบอกเรา ถึงวิธีการไงเราก็ใช้เวลาเพราะว่าเราลองผิดลองถูกเองกว่าจะรู้ว่าแบบนี้โอเคเนี่ยมันก็ปาไปแบบใช้เวลาไปปีครึ่งปีอะไรอย่างนี้เลยนะ
อืม ใช่ แต่ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วนะทุกคนจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนะถ้าคนตั้งใจจริงประสบความสำเร็จเร็วขึ้นแน่นอน
ถูกเพราะมันมีโลกของ เทคโนโลยีเข้ามานะคะแล้วก็เทคโนโลยีต้องบอกว่ามันเป็นพลัง leverage คือมิลินจะพูดถึงพลัง leverage เยอะมากเลยนะคะถ้าใครอยากรวยอยากสำเร็จเร็วแบบก้าวกระโดดนะคะต้องใช้พลังทวีเข้ามาช่วยนะ
ใช่
เราอ่ะมีพลังแค่วันหนึ่งอ่ะเราทำงานแค่24ชั่วโมงนะแล้วก็รวมถึงใครที่มีครอบครัวแล้วก็แต่งงานออกไปเงี้ยคือต้องให้เวลากับลูกให้เวลากับอื่นๆอีกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะมาทุ่มเทให้กับการทำงานแบบเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยมันก็ค่อนข้างลำบาก
ใช่ จริง
แล้วคนรอบตัวเราก็จะ
เวลาเรามีจำกัดไง
ถูกแล้วเวลามันเป็นอะไรที่มันหากลับมาไม่ได้เงินมันยังหาได้ไงแต่เวลาคือมันหาได้ยากไง24ชั่วโมง
อืม
โอเคมีช่องตรงไหนแล้วเราเข้าถูกรูอ่ะนั่นแหละเค้กหนึ่งก้อนเป็นหมื่นเขาก็จ่ายเค้กวันเกิดที่เรารับสูงสุดนะคะ150,000 นะรับเองเลยเป็นแบบว่า150,000คือเขายอมจ่ายอ่ะ
ใช่ เออ แล้วอย่าเพิ่งบอกว่าเฮ้ยก็พี่ปูทำมา10 ปีหรือพี่ปุ้ยเป็นทำมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคนคือมันทำมานานก็จริงแต่เราอะเรามือใหม่ก็ยังสามารถพัฒนาฝีมือขึ้นมาให้ถึงจุดของปูอะที่อยู่ได้ แบบ
เอาเป็นว่าแกะรอยไป
แกะรอยไปแล้วใช้เวลาเร็วกว่าปูด้วยประเด็น
ถูกก็คือเราอ่ะลองแต่ทุกคนอ่ะแกะรอยเราไปเลย
อ่า ใช่มันจะเร็วขึ้นมันจะเร็วขึ้น
นะเมื่อกี้ก็คือโอเคมี Facebook มี IG มี YouTube นะคะมี TikTok แล้วก็มีเว็บไซต์ทั้งหมด
อ่า
Google ใช่ป่ะเว็บไซต์ก็คือ
ใช่
Google นะคะทั้งหมดวันนี้เราจะมาพูดกันอยู่5ตัวนะคะใน5อันอย่างเงี้ยคือเรา
จ้ะ เราจะเลือกใช้อันไหนอ่ะมันเยอะมากเลยนะ
อืม
เราจะทำทุกอย่างมันเป็นไปได้ แต่ว่าเราต้องมีคนช่วย
อืม
ถ้าเราทำคนเดียวเรา ต้องเลือกโฟกัสสักหนึ่งอันก่อน แล้วเราถึงจะ พอตัวเนี้ยแข็งแล้วเราค่อยเริ่มสองสามสี่แบบนี้นะ
ใช่ จริงๆอ่ะมันสามารถไปได้ทุกอันเพราะว่าคือพอมันไปอีกช่องทางหนึ่งมันก็จะเจอโอกาสที่ใช่หรือว่าเราไปแล้วมันไม่ใช่เราก็จะได้รู้ว่าของเราอ่ะไม่ใช่นะทีนี้ว่าก่อนที่เราจะไปอ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าแต่ละแพลตฟอร์มนี่เขาชอบอะไรเพราะเวลาที่เราไปเนี่ยเราจะปังได้นะคะก็เกิดจากการที่เราเข้าใจแพลตฟอร์มเขาว่าเขาชอบอะไรอย่าง Facebook เนี่ยคือเขาชอบณตอนนี้เขาอัลกอริทึมอ่ะเขาให้ความสัมพันธ์กับการไลฟ์ พอการไลฟ์อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่า
การไลฟ์การ
วิดีโออะไรอย่างเงี้ยเราซึ่งแบบหลายคนเนี่ยอย่างสวัสดีค่ะคุณปูบางทีโพสต์ไปกี่ครั้งก็เงียบก็เลยท้อมันเป็นแบบนี้นะถ้าเกิดว่าคุณแม่แพนนะคะสวัสดีนะคะคือมันเป็นแบบนี้ว่าคือด้วยความที่
อืม แม่แพนแม่แพน
Facebook อ่ะมันมาแล้วสักพักหนึ่งแล้วตอนเนี้ยมันก็มีคนเข้ามาใช้เยอะนางก็เล่นตัวไงนางก็แบบเหมือนคือเวลามันมีจำกัด
ไม่ใช่เรียก จะเรียกว่าเล่นตัวก็ไม่ใช่
คนมันเข้ามาเยอะ ก็คือการที่เราโพสต์
เป็นเรื่องปกติทุกคน
ใช่โพสต์ไปอ่ะแรกๆอ่ะคือมันไม่มีคนดูถูกไหมคือเราอ่ะไม่ ไม่เรา no name อะแล้วตอนนี้ช่องหรือว่าเพจหรืออะไรเงี้ยมันก็มาเป็นล้านล้านอันเลยนะแล้วก็ณตอนนี้คือคนเปิดเพจอยู่ทุกวันแล้วลูกตาคนอะคือเราจะดึงคนมาดูได้อย่างไรเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องมีจุดเด่นนะทีนี้ถึงเรามีจุดเด่นคือเรามีความสบายหูสบายตาคนแล้วคือสบายตาเวลาที่ดูสบายใจหรือว่ามีความรู้ที่จะให้เขาที่จะเขาได้อะไรเขาถึงจะมาดูเราคือสมมุติว่าถ้าเรามีตรงนี้หมดแล้วแล้วโพสต์ไปโพสต์ไปเนี่ยมันเงียบมันก็อาจคือมันสามารถเกิดได้จากแบบนี้คือว่า
ล้านอันแล้ว อืม
คือมันต้องทำไปสักพักหนึ่งอะจนกว่าคอนเทนต์หรือว่าสิ่งที่เราพูดอะมันจะเป็นประโยชน์กับคนที่มาฟัง
ที่มา
จนคนที่มาฟังหรือว่าลูกเพจของเราเนี่ยมากดไลค์กดแชร์
ใช่
เขาจะมองว่า Facebook จะมองว่าเพจเนี้ยมีคุณค่า
มันก็คือ
มีความรู้
มันก็เลยจะไปเกี่ยวกับไอ้ตัวกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกอะว่าเราจะทำอะไรหาใครแล้วเราถึงจะหาคอนเทนต์ได้ถูกใจคนที่เราหามา
อา อา ถูก เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะขายใครเมื่อครั้งที่แล้วเราก็เลยพูดถึงในเรื่องของกลุ่มเป้าหมาย ถ้าเราหากลุ่มเป้าหมายเจออะเราจะรู้ว่าเราจะสื่อสารอะไรไปที่เขาอะ
อืม
ถ้าเราขายองค์กรเนี่ยแล้วเราจะมานั่งเม้าท์มอยแบบเนี้ยขายชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เข้ากับองค์กรอะไรอย่างเงี้ยพอเรารู้กลุ่มเป้าหมายเราก็จะมาสื่อสารได้ถูกนะพอทีเนี้ยถ้ามันมีคนที่แบบว่ามาดูแล้วเขาชอบแล้วเขาแชร์อย่างเงี้ยในเพจเยอะๆ
จริง ไม่ได้ ต้อง
Facebook ก็คือจะช่วยเรายิง ad อย่างเงี้ยคือ Facebook
ช่วยเขาจะแนะนำ
เขาจะแนะนำให้คนอื่นๆพอเขามองเห็นว่านี่คือมีประโยชน์นี่คือเป็นเพจที่ดีมีประโยชน์มีความรู้ให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนั้น
อืม
Facebook จะเปิดการมองเห็นเลยถ้าเห็นใครที่เขาแบบ
ใช่
ไลฟ์เห็นคนดูเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเขามีเขาเรียกว่า engage
อืม
นะเขามี engage เยอะนะคะแล้วก็มันทำให้ Facebook อะเปิดการมองเห็น คือเขาพิจารณามาแล้วว่าเพจนี้ดีเพจนี้โอเคอย่างเงี้ยเขา
มีความรู้
ก็จะเปิดการมองเห็นให้
ถูกต้อง
ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะเวลาที่เขาเปิดการมองเห็นมันไม่ใช่แค่โพสต์นั้นโพสต์เดียวไงคลิปหรือว่าอะไรที่คุณลงมาทั้งหมดน่ะมันจะถูกเปิดทั้งหมดเลยนะมันก็เลยจะทำให้คลิปเก่าๆที่เราเคยลงไว้นะคะก็คือเด้งขึ้นมาติดอันดับหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะมิลินอยากจะ
อืม
ให้จะบอกแบบนี้ว่าคลิปที่ทำความรู้ที่เอาออกมาทำหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรที่เราทำอย่างเงี้ยแนะนำให้ทำต่อเนื่องนะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ง่ายขนาดนั้นน่ะเรายิ่งเราเข้ามานะวันเนี้ยจะว่าดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ดีคือจะว่ายากก็ยากง่ายก็ง่ายเพราะว่าความยากมันอยู่ตรงที่ว่าเราเข้ามาทีหลังแล้ว
ถูก
Facebook มันไปแล้วคือเราจะต้องทำมากกว่า คือมันทำยากกว่าเมื่อก่อนเยอะแต่ถ้าความง่ายก็คือเรามีโมเดลแล้วเรามีคนที่เคยทำแล้วอย่างเงี้ยคือนี่ก็ถือเป็นความง่ายคือแล้วแต่ว่าเราจะโฟกัสอะไรถ้าเราเข้ามาตอนนี้มิลินอยากให้โฟกัสว่าเฮ้ยมันมีต้นแบบที่ทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีแนวทางมันมี demand แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเราไปโฟกัสที่ตรงนั้นดีกว่า
ทุกคนขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย